ฮัลโหล สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคน อยู่กับผมนะครับมิสเตอร์เจฟ คลิปวิดีโอนี้นะครับ ตามสัญญาที่เราได้พูดในคลิปวิดีโอที่แล้วนะ ก็จะมา รีวิวนะครับ อาชีพ Slayer นะ ผมได้ทำการฟาร์มมาเรียบร้อยแล้ว job 60 นะครับ อ่ะ อันนี้เป็นอาชีพ Slayer นะ มา เดี๋ยวเรามา เรียนรู้กันว่าจะอัพอะไรดีนะครับถ้าพร้อมกันแล้วนะครับ ไปดูกันได้เลย ต่อมานะครับ ส่วนของ skill อัพอะไรบ้างนะ ผมก็จะมาลงตัว หลักๆเลยนะครับ ตัวฟาร์ม job นะครับ 50%เนาะ แล้วก็ skill ตัว ยิง เขาเรียกว่าอะไร Lightning Ball นะครับ บอลแสง ตัว Magic Power นะครับ 20 นะ Energy Code 10 นะครับ แล้วก็ตัว ฟื้นฟู mana ทุก 10 วินะครับ 10 เนาะ แล้วก็มาลงโซอะไรโซไร นะครับ อีก 10 นะครับ แล้วก็มาลงตัวนี้ Dex Flash นะครับ เป็น skill ฟาร์มชั้นดี เลยทีเดียวนะครับ ลดไล่ต้องใช้ระยะเวลาว่าระยะเวลาไล่ 15 วินะครับ ก็ถือว่านานทีเดียว แต่ถ้าเราไป map ตัว เขาเรียกอะไรนะ Wasteland ถ้าเราอัพต้นไม้โลกแล้วก็ 15 วิแทบจะ ไม่มีผลเลย เพราะว่าเรายิงได้ต่อเนื่องนะครับ ต่อมาเมื่อเป็นคลาสต่อไปแล้วนะครับ เป็นคลาส3เนาะเราก็จะอัพนี่ 10 อันนี้ 5 นะครับ แล้วก็อัพตัวนี้ 5 นะครับ เพื่อกักขังศัตรูนะ ไม่ให้เคลื่อนไหวไปได้นะครับ แล้วก็อัพตัวนี้ ปกครองตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ สร้างโดมปกป้องตัวเองนะครับ สามารถป้องกันความเสียหายได้นะครับ นอกจากธาตุ Ghost นะครับ แล้วก็อัพนี้ Black Magic Mastery นะครับ เดี๋ยวจะมี rune Black Magic บอกเลยว่าทุกครั้งที่เรามีแต้มโจมตีเวทนะครับ 1,000 เราก็จะเพิ่มMagic นะครับ อีก 2% ถ้าเรามีโจมตีสักหมื่นมันก็จะเพิ่มอีก เท่าไหร่นะ 10% ถือว่าเป็น skill ที่แรงมาก แล้วก็ skill นี้ Dig Wall นะครับ เป็น skill คล้ายๆ skill Chain Lightning นะครับ ก็เป็น skill ที่ตีแล้วชิ่งก็สามารถใช้ฟาร์มใน map ตัวแผนที่น้ำแข็งได้นะ ก็ถือว่าดีเลยทีเดียว นะครับ ต่อมาเป็น skill Ragna Blade ก็เป็น skill ที่รุนแรงเลยทีเดียวนะครับ ในการล่าบอสก็ได้นะครับ ล่าคนก็ถือว่าไส้แตกกันเลยทีเดียว จะพูดมันพูดไม่ถูกอะบอกเลยว่า war เมื่อวานมันมากนะ แล้วก็อันนี้นะครับเมื่อสร้างความเสียหายต่อเป้าหมายที่ติดสถานะก็จะแรงขึ้นอีก 20%นะครับ ต่อมาคลาส 4มาเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันเลย นะครับ อันนี้ผมก็ เพิ่งมาถึงคลาส4นะ ยังไม่รู้รายละเอียดมาก เดี๋ยวเรามารีวิว ทีละ skill เลยนะครับ skill นี้ทำให้ Max HP ศัตรูลดลง 20% นะครับ ก็คือลดเลือดเนาะ ไล่ใส่ศัตรูอันนี้คือ ไหนขอลองดูหน่อยสิ อันนี้ skill แมงกะพรุน แมงกะพรุน ว้าว เป็น skill ธาตุน้ำ ป่วนกันเลยดีนี้ ป่วนกันมาก ต่อมา skill นี้ สร้างทอร์นาโดพื้นที่กำหนดนะครับ โดน เวทธาตุลม แรงขึ้นนะครับ โอ้สามารถใส่ไล่ใส่ skill Earth Field ได้ เอาละเสกถึงก็ปวดหัวกันแน่ แรงเลยทีเดียว นะครับ ต่อมา skill อะไรอีก อันนี้คืออะไรอ่ะ ฆ่าโดยเหล่าทวยเทพนะครับ ทำให้ศัตรูโดน มันคืออะไร อ๋อ มัน skill เป็นแลกนาเบดใช่ไหม เนี่ย อ๋อ ก็คือโดนตัวนี้แรงขึ้น นะครับ cooldown มานานอยู่แล้ว มา ต่อไป นี้อะไร ไดนาชุด ยะลาด อ่านถูกใช่ไหมเนี่ย เป็นเวทธาตุลมนะครับ นี่ยังไม่ได้ไปถึงรูนกันเลยนะ skill ลูกเล่นเยอะดิ skill เล่นเยอะดิ บอกเลยว่า war นี้น่าจะสนุกแน่ เวทขุดหลุม teleport เหรอ เบชู blink <coughs> blink ขออีกรอบ ขออีกรอบ blink ใกล้ไปหน่อย แจมแจมแจม เวลาแบบ อยู่ใน war เงี้ยเราต้องพิ้วนะครับ ต่อมาตรงนั้นฮะ Fire Pillar หนึ่งแถว อันนี้ skill สร้าง Fire Pillar เหรอ อ๋อ ก็คือเราอยู่ตรงไหนก็ คือสร้าง Fire Pillar รอบตัว เอาเรื่องว่ะ บอกเลยว่านี่ผมเล่นกายภาพมานี่ต้องย้ายมาเลยทีเดียว นะครับ อันนี้ล็อกศัตรูนะครับ ทำให้ skill ไร้ผล นับเวลานับ cooldown 7 วิก็คือเพิ่ม cooldown เหรอ น่าสน น่าสน ไหนขอดูหน่อย มา ต่อไป skill นี้แล้ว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  ต่อมา skill นี้ อ่ะ อันนี้ buff อะไร อ๋อ buff อมตะ แล้วก็จะเพิ่ม ตัว magic นะครับ อ๋อ ติดมึนด้วยเหรอ <coughs> ก็คือเราจะ buff อมตะนะครับ 8 วิแล้วก็จะเพิ่ม M damage นะครับ 27% นะครับ หลังจากสิ้นสุด 8 วิแล้วก็จะติดสถานะมึน มันจะเป็นปัญหาหรือเปล่าเวลาเราวองเงี้ย ยืนมึนอยู่ก็อยู่ดีก็วูบได้เหมือนกันนะ โอ้ ultimate นี่เถื่อนจังวะ โอ้ ต้องปลดด้วยเนี่ย มีโอกาส 25% ก็คือ skill ไม่ต้อง cooldown แล้วก็ delay เลย ก็คือใช้ skill ได้ต่อเนื่องเลยโอ้ เถื่อนจังวะ แล้วก็อันนี้ ธาตุ wind ธาตุ earth ธาตุ water ธาตุไฟ ธาตุลม status ค่าสูงสุดธาตุอื่นยังส่งผลต่อค่า ก็คือแรงขึ้นใช่ไหม ผมไม่เคยเล่นตัวเวทมาก่อนนะครับ ก็ เล่นแต่กายภาพนะ โอ้ damage เพิ่มขึ้น แรง แรงแรงแรง อ่ะก็ น่าจะหมดแล้วแหละถ้าสงสัยอะไรก็เดี๋ยวคอมเมนต์ถามได้เดี๋ยวผมจะไปศึกษา เพิ่มเติมนะครับต่อมานะครับ status นะ status up อะไรแน่นอน INT นำเลย150 159นะ อัพ INT ตามเลยนะครับ159แล้วก็เมื่ออัพ INT เสร็จแล้วก็ลง VIT 159นะครับ DEX ให้ลงพอที่ว่าเราลดไล่ได้ นะอย่างเช่น skill ที่เป็นพระเอกของเขาก็คือ skill Dex Slave อะไรนั่นน่ะ นะครับลดได้ให้ได้ลบ15วินะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดู เดี๋ยวผมจะบวก DEX สัก30ตอนแรกน่าจะเป็น 12.5 นะครับถ้าผมจำไม่ผิด อ่ะตอนนี้ 13.5 แล้วเพิ่มขึ้นมา1วิ ทุกๆ30ก็จะได้1วินะครับ 13.5 แล้ว อัพไปสัก60 60เราได้14.5 แล้วขาดอีก 0.5 0.5 หาจากอะไร เยอะแยะครับ นี่ สัตว์เลี้ยงเพื่อนๆลืมหรือยัง เรามีตัว ไอซิสอยู่นะครับก็จะเป็นการลดนะครับ cast time 5% นะนี่ดู เห็นไหมละครบ15วิเจ้าแมว เป็นไง นี่ เป็นไง 500,000 ทำเป็นเล่นไปนะครับนี่ผม ไม่ใช่สายเวทโดยตรงนะครับของตามมีตามเกิดตามที่เพื่อนๆเห็นอ่ะนี่ถ้าเราไม่ใส่ไอซิสมีนี่อีกเสื้อนะครับผ้าคลุม บวก5แล้วลดอีก3นะจริงๆมันไม่ต้องบวก มันไม่ต้องบวกถึง60ก็ได้นะเนี่ยมันบวกแค่30ก็น่าจะพอละแต่ไม่เป็นไร เรามา อธิบายให้เพื่อนๆเข้าใจนะครับ ต่อมาแต้มที่เหลือทำอะไรดีลงวิทย์ครับเพราะว่าจอมเวทเป็นจอมเวทที่ บางนะครับเลือดน้อยสู้เวลาสู้ชาวบ้านถ้าชาวบ้านมาประชิดตัวก็ตายเหมือนกัน นะครับเราต้องเพิ่มวิทย์นะครับจะทำให้เรามีเลือดมากยิ่งขึ้น นะ อ่ะเราก็บวกไปเลย59เลย <coughs> นะครับ แล้วแต้มที่เหลือไปลงอะไร นะจริงๆในตัวแนะนำมันก็ให้แนะนำให้ลงเด็กนะ ผมก็ไม่รู้ว่าทำไม นะครับ จริงๆเราไปลง AGI ก็จะสามารถทำให้ไล่เข้าเป้าหมายต่อไปเร็วยิ่งขึ้นนะ ที่ผม ไปดูในคลิปของต่างประเทศมามันจะทำให้ ไล่ใส่มอนเร็วขึ้นนะครับ เดี๋ยวแต้มที่เหลือผมก็จะลงเป็น AGI เลยนะครับ อ่ะโอเค แต้มที่เหลือลงอะไรดี อ่ะให้มันหมดไป ต่อมาเรื่องรูนนะครับ ผมก็ใช้ตามมีตามเกิดนะ ยังไม่รู้มากนะครับ เพราะว่าที่เห็นเขาอัพก็จะมีตัวรูนของไฟพิล่า นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู ตัวไหนเนาะ ไฟพิล่าไฟพิล่า ไฟพิล่า นี่นะครับ ตัวนี้นะ รูนตัวนี้นะ ถ้า ติดแถว3ก็ดี แต่ให้เน้นแถวแรกก่อนนะครับ ต่อมาเป็น skill ทรายดูดกักขัง นะครับ ก็จะเป็นตัว กระแสน้ำวนนะครับ จะบวก damage เพิ่มขึ้นนะ ต่อมาเป็น skill ตัว นี้ นะครับ ที่ผมดูมานะ ก็จะลด speed นะครับ แล้วก็ฟื้นฟู SP ต่อเนื่อง 8 วิลบ cast time ทั้งหมด 6% นะครับ ไอ้ลบ cast time ทั้งหมดนะครับ ถ้าเป็นแถว3เนาะ ต่อมา ก็เป็นโซตัวนี้ นะครับ จะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมนะครับ ต่อเป้าหมาย นอกเหนือจากธาตุ wind ธาตุ earth ธาตุ water ธาตุไฟ นะครับ จะเสียหายเพิ่มเติมเนาะ อย่างเช่นพวกธาตุพิษ ธาตุ ghost นะครับ ธาตุแสง ธาตุมืดเนาะ ต่อมาเป็น skill ตัว Thunder Lightning Rune ก็จะส่งผลต่อ skill Chain Lightning นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็น rune นะครับ ส่วน rune เม็ดเล็กนะ ที่ผมใช้ ก็จะมี Cash Buff นะครับ แล้วก็ ตัว เขาเรียกอะไร Enchant Def นะครับ rune ก็คือเพิ่มเกราะนะครับ แล้วก็ตัวตีธาตุเนาะ Element Attack นะครับ แล้วตัวตี Size Buff นะครับ แล้วก็ตัว SP Power Def นะครับ ก็คือเพิ่ม Max SP นะ แล้วก็ HP นะครับ M Pen นะครับ แล้วก็ M Damage INC นะ แล้วก็ Rune In Buff นะครับ Rune Skill นะครับ ก็สำหรับคนที่เฟืองน้อยนะ ผมจะแนะนำจุดสำคัญสำคัญนะครับ แน่นอน Ignore Defense ไอ้ Ignore M Defense นะครับ เจาะเกราะธาตุเวท อัพไปเลยนะครับ นี่ อัพไปเลย นี่จุดหนึ่ง ต่อไปก็ตัวเป็น Fire Damage นะครับ อัพให้หมดเลย Fire Damage นะครับ อัพไปเลย Fire Damage ตรงนี้อีก2จุด อ่ะ ครบ Fire Damage เสร็จแล้วก็อัพ Fire Pillar นะครับ Attack เนาะ Rune Fire Pillar Attack Fire Pillar Attack รุนแรง ไม่ใช่ นี่มัน Storm Guard มุ่งมั่น Fire Pillar นี่ Attack ตัวนี้นะครับ อัพไปเลย ก็คือจะบวกความเสียหายของ skill Fire Pillar นะครับนี่นะครับ Fire Pillar รุนแรงแล้วก็มีอันไหนอีก Fire Pillar Attack ตัวนี้ Fire Pillar Attack นะครับ skill Fire Pillar Attack เสร็จแล้วก็อัพตัวปรับแต่งเวทเพนเนาะ มีไหม นี่ปรับแต่งเวท ไหนเนาะนี่นะครับ2จุดนะ แล้วก็มันจะมีตัว rune ตัวนี้ มันเป็น MINC เนี่ย ควรอัพด้วยนะครับ มีนี่1จุดนะครับ แล้วก็ มี2จุดไหมถ้าจำไม่ผิด นี่ อันนี้2จุด ไอ้นี่จุดที่2นะครับ อ่ะ อัพเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ ตัว Black Magic Mastery Black Magic นะครับ นี่ Black Magic Mastery อ่ะ นี่ อ่ะ Black Magic เสร็จแล้วก็เป็น Dragon Blade อยู่อันท้ายสุดเลยเนาะ นี่นะครับ Dragon Blade Empower มีหลายจุดอยู่นะครับ ถ้ามันเร็วไปก็เพื่อนๆค่อยๆstop แล้วก็ดูอัพได้นะครับ นี่3จุดนี่จุดหนึ่ง อ่ะ อันนี้ก็เป็นการอัพ skill เบื้องต้นนะครับ ใช้ไป เฟืองทองนะครับ 940 เนาะ แล้วก็เฟืองอวยพรนะครับ ใช้ 310,550 นะ ก็เป็น damage ที่ พึงพอเลยทีเดียว ส่วนของสวมใส่อุปกรณ์สวมใส่ก็ แน่นอนนะครับ โล่นะครับ ตัวนี้ โอลิน เขาเรียกว่าอะไรนะ มันเป็นโล่ drop จากมังกรอ่ะไอ้ดับจากเอ็ดก้านะครับ ตัวนี้นะครับ เสื้อเวทเนาะ ตัวนี้นะครับ craft ได้นะ จากตัวนี้ ผ้าคลุมนัตโตะนะครับ drop จากโลลินะครับรองเท้าแก้ว อันนี้ drop จากสปาชายปะ ถ้าจำไม่ผิด แต่ถ้าผิดก็ขอโทษด้วยนะครับ Eye of Dullahan นะครับ drop จากตัว ออกลอดเนาะ ต่อมาโอลินโกฟ drop จากตัวนี้นะครับ อันนี้ถุงมือสามารถ craft เองได้นะครับ ที่เมืองพอนเทล่าเนาะจะมี NPC ครับอยู่ ส่วนของกาชาของผมนะครับ มี จริงๆอ่ะ มันมีตัวนี้นะครับ แว่นนกฮูกนะ ส่วนปากนะ ใส่เป็นตัวปากธนาทอส หลังนะครับ ใส่เป็นตัว อะไรนะ ที่มัน หลังส่วนหลังของเวทเหรอ อันที่บวก damage skill ตัวนี้ คาถานักรบโลนินนะครับ บวก INT 10 M damage M ATK 8% นะครับ ส่วนหลังถือว่าดีเลยทีเดียว ตอนนี้ราคาน่าจะ ไม่กี่แสนนะ ยังราคาน่าจะยังไม่ขึ้น นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆไปสอยบ่อยๆก็ไม่แน่ นะ ส่วนหางแนะนำนกไฟ OP สุดแล้ว นะครับ คลิปผมทำวิธีหาไว้ให้แล้วนะครับ ดูใน Channel ได้เลยนะ ส่วนหัวนะครับของผมจะใช้เป็นตัวนี้ หรือถ้าใครมีดีกว่าก็ให้ใช้อย่างเช่นพวก หมวกยูนิคอร์นนะครับ หมวกรถไล่นะ มีหลายอย่างมาก นะครับ อันนี้เป็นเซตที่ผมเพิ่งสวิตช์มาเนาะครับ อันนี้ก็จะเป็น damage ที่แบบ มี เดี๋ยวขอ buff ก่อน นี่คืออะไร นี่เป็น firewall อันนี้ไว้ใส่ลงกิว นี่ละมั้ง ตอนนี้นะครับ damage ก็อยู่ที่ 2,800,000 นะครับ damage ยืนเมืองจะอยู่ที่ 6,600 นะ อันนี้เป็น damage ที่ผมทำได้นะ ปัจจุบันเดี๋ยวมี อะไรเพิ่มเติมนะครับ ผมก็จะ มีเขาเรียกว่าอะไรนะ มาอัปเดตให้ฟังดีกว่า ในช่องนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ มีแถวนี้แหละ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีนะครับ ไปละ
Yeah.